ครับสวัสดีทุกท่านนะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็ซื้อไก่ย่างมานะครับผมก็ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจากแมคโครนะครับก็มาตอนเช้านี้ก็มาเวฟเอานะครับเวฟให้เขาแห้งหน่อยนะครับแล้วก็เอามาจัดใส่จานนะครับแล้วก็มีผักสลัดนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่ามะเขือเทศราชินีแครอทแตงกวาหอมหัวใหญ่นะครับผมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็นำมาจัดใส่จานนะครับผมแล้วก่อนจะทานก็ราดด้วยน้ำสลัดน้ำใสและน้ำสลัดน้ำข้นนะครับยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่นะครับที่เพื่อนชอบนะครับก็ซื้อมานะครับผมมาเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันนะครับผมอ่านี่ครับไม่ว่าจะทานกับสลัดหรือทานกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับสำหรับไก่ย่างพริกไทยดำนะครับอ่านะครับก็เป็นมื้อง่ายๆนะครับไม่ได้ทำกับข้าววันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับไปลองทำดูนะครับถ้าไม่อยากทำกับข้าวนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ